อันนี้เป็นงานหน้าร้านนะคะ อันนี้พัดลมน่าจะเป็นพัดลมปั๊มน้ำ
พัดลมหม้อน้ำ
อ้าวพัดลมหม้อน้ำเหรอ ไอเรื่องมั่วเราถนัด อันนี้เป็นมูเล่นะคะ ลูกค้าลูกค้าจะไม่ให้มาทำตัวรอง นี่นี่ เสริม เขาเรียกว่าอะไรอะแดปเตอร์ใช่ไหม เสริมให้หนาขึ้นนะคะ อ่า เอาความหนาประมาณห้า ห้าเซน นี่ของเดิมมันเป็นแบบนี้ เอ๊ะทำไมมันใส่ไม่ได้ อ๋อใส่ได้ละ นี่นะของเดิมแบบนี้ เขาจะใส่ให้มันหนัก <laughs> เขาจะใส่ให้หนาขึ้นนะคะ ก็ หนาประมาณห้าเซนน่ะ แล้วก็ความโตก็ประมาณนี้ แล้วก็เจาะรูร้อยน็อตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนทำกันนะคะ อันนี้เราก็กำลังทำนะคะ อันนี้กำลังปาดหน้า อันนี้ตรงนูนๆนะคะ นี่ นี่กำลังกลึงให้ได้ขนาด ตรงนูนๆก็คือว่าเราจะกลึงให้เป็นบ่าเข้ากับตัวนี้ นี่นะคะ ให้เป็น เข้ากับใบพัดได้ อันนี้เรากลึงได้ขนาดแล้วค่ะ เดี๋ยวลองใส่ อืม
อ๋อยังไม่มีน็อต
นี่ อันนี้ได้แล้ว เก็บผิวแล้วก็เก็บด้านหลังนะคะ แล้วก็ไปคว้านรู อันนี้เราก็จะเก็บผิวด้านนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เก็บเสร็จเดี๋ยวเราไปดูเก็บผิวอีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูเก็บอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บผิวด้านนี้นะคะ เพราะว่าด้านนี้เป็นรอยตัด ใบเลื่อยตัดนะคะ เราจะเก็บผิวให้เนียน อันนี้ก็นี่นะคะ ผิวก็จะประมาณนี้จะเงาหน่อยๆ เงานิดๆนะคะ เราก็จะกลึงปาดให้ได้ขนาดนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาเจาะรู อันนี้เรากำลังเจาะคว้านรูนะคะ น้ำก็ใส่น้ำยาหล่อเย็นช่วยด้วย
หอมบลูเบอร์รี่
นี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวเป็นอะแดปเตอร์รอง พัดลมนะคะ รองเพื่อให้มันสูงนะคะ เหมือนหลบ น่าจะ หลบท่ออะไรสักอย่างนี่นะคะ เดี๋ยวเราประกอบให้ดู อันนี้คือลูกค้าต้องไปเปลี่ยนน็อตใหม่นะคะ เพราะว่ามันสั้น เพราะนี้มันหนาแล้ว นี่นะคะ ประกอบแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้ประมาณความหนาห้าเซนนะคะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมลอก สนใจงานสร้างทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ หรือว่างานแบบไหนลองทักแชทเพจมาได้เลย ส่งตัวอย่างส่งแบบมาให้ดูนะคะ หรือว่าจะให้เราออกแบบก็บอกได้เลยนะคะ เรียบร้อย